ทิดประดิษฐ์โพสต์ภาพยอดเงินในบัญชีธนาคารแสดงความบริสุทธิ์ใจลั่นกันคนใส่ความ ภายหลังจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินของสีกากอล์ฟเบื้องต้นพบว่ามีความเชื่อมโยงกับพระชั้นผู้ใหญ่รูปต่างๆ ประมาณ 12-13 ราย ที่เคยมีการโอนเงินให้กันในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ประกอบกับเมื่อนำมาพิจารณาควบคู่กับพยานหลักฐานจำพวกรูปภาพและคลิปวิดีโอลับ รวมถึงแชทข้อความสนทนาต่างๆ เบื้องต้นพบการกระทำผิดว่ามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวที่แน่ชัดแล้ว 8 ราย กระทั่งเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวอดีตพระเทพวชิรธีราภรณ์หรือประดิษฐ์ ฐิตเมโธ ปธ.9 เจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรี ไปสึกที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร โดยเจ้าตัวได้ยอมรับกับเจ้าหน้าที่ว่ารู้จักกับสีกากอล์ฟมาตั้งแต่ปี 2562 ผ่าน Facebook โดยสีกากอล์ฟเป็นคนเริ่มเข้ามาตีสนิทก่อนในลักษณะเลื่อมใสศรัทธา จากนั้นมีการพูดคุยกันเรื่อยมาประมาณ 1 ปี ความสัมพันธ์เริ่มพัฒนากลายเป็นเชิงชู้สาว ล่าสุดวันที่ 12 กรกฎาคม 2568 มีรายงานว่าทิดประดิษฐ์หรืออดีตพระเทพวชิรธีราภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉาย ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัว โดยระบุว่าสบายใจส่งมอบเอกสารสำคัญของวัดพระพุทธฉาย ให้แก่รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉายรูปใหม่ สมุดบัญชีธนาคาร เอกสารบัญชีรับจ่ายเงินวัด เอกสารที่ดินวัด เอกสารสำคัญต่างๆ ทะเบียนรถยนต์ เป็นต้น ต่อมายังได้โพสต์ภาพสมุดบัญชีธนาคารส่วนตัว เพราะไม่เห็นยอดเงินคงเหลือ โดยระบุว่าส่วนตัวเหลือแค่นี้ แสดงความบริสุทธิ์ใจออกไปเกือบจะตัวเปล่า ป้องกันคนใส่ความหอบเงินวัดหนีไป